ปาดครับพี่น้อง มาเบิ่งความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ บ้านหอบฝัน บ้านอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และก็สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ เป็นวันที่ 31 นะครับเนาะ 31 ธันวาคม 2567 ตอนนี้รถผมก็จอดอยู่ ด้านข้างนะครับ แถวบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับเพราะว่าหาที่จอดก็ ต้องหาหม่องลงก็เป็นรถเก๋ง นะครับถ้าเป็นรถปิกอัพนะครับก็สามารถลงจอดได้สบาย นะครับแต่ก็จะมีนะครับพ่อแม่ FC นะครับที่เพิ่นเดินทางมานะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็มี การพักแรม นะครับอยู่ข้างบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้อง เป็นการให้กำลังใจกันแต่มื้อวานนะครับมื้อสองมื้อนะครับพ่อแม่ FC เพิ่นเดินทางมานะครับมาให้กำลังใจกัน มื้อแลงก็สิมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ก็ตั้งเวทีอยู่ในโรงเรียนข้างในพุ่นครับ ก็เดินทางจากบ้าน อุ๋งอิ๋งไปเข้าไปใน วัดในโรงเรียนก็บ่ไกลปานใดครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ ช่วงสายๆ ประมาณ10 โมงกว่า ครับพ่อแม่ FC ก็เริ่มทยอยมาคือกันครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกัน นะครับ ที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับบ้านหนองคูนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเริ่มมากันหลายแล้ว ผมก็จอดอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ครับรถผ่านหน้าบ้านมา เนี่ยมึงว่าสิลงไปได้บ่นะครับเพราะว่าเอารถเก๋งมาครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า บรรยากาศ หนาวจักหน่อย นะครับยามมื้อเช้านี่ก็ถือว่าหนาวนะครับ ยามเช้า ช่วงนี้สายๆมาก็สิมีแดดแน่นะครับ แต่ก็มีฮ่มไม้อยู่ครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับรอบบ้าน เพราะว่าอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานี่มีลมมี อากาศดีอยู่แล้วนะครับสำหรับบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นก็มาตั้งเต็นท์ตั้งหยังอยู่แถวนี้ล่ะ นะครับสำหรับบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง มีเพิ่นมาตั้งเต็นท์อยู่แล้วก็มีนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ มาเบิงอุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่ามาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บ้านหนองคูนะครับพี่น้อง มีคนถามผมว่า การมาเบิงอุ๋งอิ๋งมาเบิงเพื่ออะไรว่าซั่นนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการมาเบิงอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เพื่อเป็นความฮักนะครับ ในตัวของศิลปิน การที่เฮาชื่นชอบศิลปินหนึ่งคนนะครับ บ่จำเป็นต้องเป็นคนที่สวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์ บ่จำเป็นต้องเสียงดีนะครับ แต่ว่าการมาเบิงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของความฮัก ความนิยมชมชอบ ฮักในตัวตนที่แท้จริงของศิลปินนะครับ พ่อๆ แม่ FC หลายคนจั่งได้ฮักอุ๋งอิ๋งจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่อุ๋งอิ๋งนะครับ บ่เหมือนกับศิลปินอีกหลายๆ คนนะครับ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งนะครับ โด่งดังจนฮอดทุกมื้อนี้ และก็เป็นสิ่งที่สิไปห้ามให้ทุกคนว่าต้องฮักศิลปินคนนั้น ฮักศิลปินคนนี้นะครับ ผมว่าบ่สามารถสิบังคับจิตใจของคนที่เป็น FC แฟนคลับได้นะครับ ว่าต้องฮักแบบใด ฮักศิลปินคนใด ฮักศิลปินคนนี้ติล่ะ บ่ต้องฮักคนนั้นได้บ่ ผมว่าบ่สามารถไปบังคับจิตใจได้นะครับ ถึงจึงบอกว่ามีเดินทางผ่านหลายร้อยกิโลนะครับ จาก FC แฟนคลับที่เป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานนะครับ เพิ่นก็มานิยมชมชอบในตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างเช่นงานนี้ครับ วันที่ 31 นี่ ต้องบอกว่ามี FC แฟนคลับนะครับ หลากหลายสถานที่ หลากหลายหมู่บ้าน หลากหลายตำบล บางคนอยู่ไกลครับ เดินทางมา เป็นหยังคือเดินทางมา ก็เพราะว่าใจมักนี่แหละครับพี่น้อง ใจมัก ใกล้ไกลส่ำใดก็ไปได้เบิด นี่แหละเพิ่นว่า ใกล้ไกลส่ำใดก็ไปได้เบิด ขอให้เห็นหน้า หรือว่าแค่ขับรถผ่านหน้าบ้านจั่งซี้นะครับ หรือว่าได้เบิ่งตามคลิปที่ยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องลงนะครับ ผมว่าเท่านี้นะครับ คนที่ฮักในตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เท่านี้ก็มีความสุขแล้ว บ่จำเป็นต้องไปหน้าเวที เพราะว่าอาจจะบ่มีโอกาสนะครับ บ่ได้ไปสัมผัสมือ บ่ได้เป็นเห็นหน้าอีหล่าเนี่ย แค่เห็นผ่านโลกโซเชียล ผมว่าหลายๆ ท่านหลายๆ คนก็มีความสุข ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่ผมว่าบางท่านนะครับ แค่ตั้งจิตระลึกนึกถึงอุ๋งอิ๋งนี่ครับพี่น้อง ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านนะครับ เจอเหตุการณ์แบบนี้ เพิ่นจั่งได้ฮัก และก็หลงใหลในตัวตนของอุ๋งอิ๋งนะครับ น้อยนักน้อยหนาครับพี่น้องนะครับ ที่ผมสิเห็นเอฟซีแฟนคลับ ที่ฮักและก็เหนียวแน่น ในตัวตนของอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ พ่อๆ แม่เอฟซีลองถามใจเจ้าของเบิ่งครับว่า การที่เดินทางไกลมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง มาร่วมงานผ้าป่านะครับ แล้วก็มาร่วมในการขึ้นบ้านใหม่วันที่ 1 นี่ครับพี่น้อง 1 มกราคมนี่ ถือว่าเป็นการมาหล่อหลอมรวมดวงใจกันนะครับ มาร่วมเบิ่งความสำเร็จก็ว่าได้นะครับ มาเบิ่งความสำเร็จเพราะว่าเอฟซีหลายๆ ท่านติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เข้ามาในวงมื้อแรก ตั้งแต่มื้อออดิชั่น จนมื้อนี้ต้องถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จ อาจจะยังบ่ได้โด่งดัง ดังที่พ่อแม่เอฟซีตั้งใจไว้นะครับ แต่ผมเชื่อว่านี่คือจุดหนึ่งที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความกตัญญูรู้คุณนะครับ คนที่ปลุกปั้นขึ้นมาอย่างบอสโจ ยมนินทร์นะครับ ด้วยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แข็งแกร่งนะครับ ซอยเกื้อหนุนนำพาให้อุ๋งอิ๋งมาจนฮอดทุกมื้อนี้ และที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือเอฟซีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจซัพพอร์ต แม้แต่มื้อนี้นะครับพี่น้อง อย่างที่เห็นมาตั้งเต็นท์นะครับ นอนตามท่งนาข้างบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมว่าเท่านี้ก็มีความสุขแล้ว สำหรับคนที่ฮักในตัวตนของอุ๋งอิ๋ง บ่จำเป็นต้องถามว่าเจ้ามีเหตุผลหยัง มีเหตุผลอิหยังร้อยแปดพันเก้าบ่ จั่งได้มาฮักอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ผมเชื่อว่าเอฟซีแฟนคลับพ่อแม่เอฟซีเพิ่นมีอยู่ในใจเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นตอบคำถามในใจเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นจั่งได้มา เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน ฝากกับพ่อแม่เอฟซีกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวเด็ด เพ็ชรสาระดี Channel เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เว้าคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ยกยอคนที่เฮาฮัก ให้ประสบความสำเร็จโด่งดังไปกว่านี้อีกครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ